เอานะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณลูกเรือทุกคนทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมกัปตันนิว กันในเกมของ Fishing Life ชีวิตแห่งการตกปลาครับ หวนคืน <laughs> อะไรนะ <laughs> ลืม ลืม ลืมคำพูดตัวเองนะ ก็ละทิ้ง อ่า บริษัท พนักงาน หวนคืนสู่ทะเลนะครับ ไป เราจะไปเป็นชาวประมงกันดีกว่านะครับผม เกมนี้ก็นะ ทุกคนก็รู้กันแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ว่ามันเป็นเกมยังไงนะครับ ก็มันเป็นเกมแบบเล่นผ่อนคลายแบบเล่นง่ายๆ เล่นมือเดียวยังได้เลยนะ เออ มันเป็นเกมแบบอย่างนั้นแหละเนาะ ก็มา คือเกมเนี่ยมันเข้ามา เข้ามาเล่นเนี่ย มันจะรู้สึกแบบเราได้ผ่อนคลายกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็มันเป็นเกมที่ช่วยแบบเหมือนแบบฮีลเราได้อะ แบบเหมือนเราเหนื่อยมา เราอยากหาอะไรสักอย่าง แล้วแบบอยากหาอะไรเล่น แล้วมันแบบมีดนตรีเพราะๆ เกมนี้แหละครับ เชื่อผม ตกปลา ชิลๆ สบายๆ และได้ยินเสียงเพลงอันไพเราะนะครับ เฮ้ย ปลาลำลี่ สำลี ลำลี่อะไรวะ <laughs> โอเค เฮ้ย กล่องเพียบเลย เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะครับ แป๊บนึง กล่องทองผมไม่ค่อยอยากเปิดอะ ไม่รู้ทำไมอะ คือผมขี้เกียจดูโฆษณาเอาตามตรงอะ <laughs> คือ คือเปิดกล่องทองแต่ละทีอะ คุณต้องดูโฆษณาอะ คือแบบขี้เกียจอะ เฮ้ย เนี่ยเนี่ยผมยังจับไม่ได้เลยอะ มันยังจับไม่ได้ทำไมวะ มันมีปลาหลายตัวเลยดูดิ คือผมจะใช้อะไรจับมัน ผมจะไปหาจากที่ไหนวะ วะ ผมจะไปหาจากที่ไหนอะ มีปลาใส่มงกุฎด้วย ตอนกลางคืนอาจจะมีปลาแบบปลาดีๆออกมาเงี้ย ฮะ โยนไป โห ตอนกลางคืนปลาตัวเล็กชุกชุมมากเลยดูดิ เฮ้ย แพนกวิน what the fuck <laughs> แพนกวิน แพน เดี๋ยว แพนกวินมาได้ยังไงอะ เดี๋ยว เฮ้ย ไม่เข้าใจแล้วนึง ผมอยากได้แพนกวิน ผมอยากได้แพนกวินแล้วนึง <laughs> แพนกวินมาได้ยังไงอะ เดี๋ยว นี่ทะ ทะเลน้ำจืด น้ำเค็ม จืดหรือเค็มวะ ไม่รู้อะ ลองชิมไหม <laughs> ขอแพนกวินหน่อยครับผม แพนกวิน กิน สวย ได้แพนกวินแล้วจ้า แพนกวินน้อย เก็บใส่หวนไปซะ แห ใส่หวนแล้ววะ แห เออ ใส่แห พา ส่วนที่นี่ ที่นี่ไว้เก็บปลาเนาะ เฮ้ย เรามีแพนกวินแล้วนี่หว่า อ๋อ อ๋อผมน่าไปจับรอบนอกรอบมั้งน่าจะใช่ หรือเปล่าเดี๋ยวใช่เหรอผมไปจับนอกรอบเหรอ เออผมไปจับนอกรอบอ่ะเอ้า <laughs> โอเคก็ดี ได้มาอีกตัวเดี๋ยวขายไงเออได้เจ็ดร้อยเลยแน่ตัวอุ้ยเดี๋ยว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 เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวภารกิจนี่ อุ้ยตัวใหญ่มาก ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากได้อ่ะ เดี๋ยวเอ้ย แต่เลเวลเบ็ดถึงป่าวะเฮ้ยแต่ตัวด้านหลังน่าจับมากเลยตัวนั้นอะ <laughs> ตัวนู้นน่าจับมากเลยอะตัวมันใหญ่มากเลยอะเดี๋ยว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  แต่คือไอ้ คือไอ้ตัว quest เราอะเราไม่รู้ว่าเราจะได้มันจริงๆหรือไม่อะ แต่คือแบบ ไอ้ตัวนี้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  ไม่กิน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  <laughs> คืออยากให้ตัวใหญ่กินนะไม่ใช่ตัวเล็กอะโอเค <coughs> ลงไปลึกๆเออตัวเล็กแดก <laughs> สวยจริงๆปัดโธ่ ตัวใหญ่อะขอตัวใหญ่ได้ไหม ตัวใหญ่นะจ๊ะตัวใหญ่ตัวใหญ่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  เออโยนเบา ตัวเล็กทั้งนั้นเลยโยนอีก ไปแล้ว โยนอีก รอปลารอปลาโยนอีก ผมไม่ได้ตั้งใจโยนอีกหรอกแต่คือผมกดรัวๆไงบัตรซบเอ้ยมาดึงผมกดรัวๆเกินไปโอเค <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะโยนรัวๆแต่คือมันแบบผมเก็บเบ็ดไม่ได้อะโอเคก็คือผมกดกดคลิกรัวๆมันเลยแบบมันเลยโยนเบ็ดรัวๆนะ ขอตัวใหญ่ๆขอแบบขอแบบขอใหญ่ๆใหญ่ๆเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยน่ากินกินกินนี่ลูกกินลูก ลูก กิน มากิน กิน <laughs> ดูมันทำดิเฮ้ยกิน ไปไหนละ ไม่ยอมกินอ่ะดูดิ เฮ้ย อาหารอันโอชาเลยนะ เหยื่อเลเวลสองไงตัวเล็กก็อยากจะกินเหลือเกิน <laughs> ไปที่อื่นก็ได้ แป๊บนึงนะผมขอดูโฆษเฮ้ย โอเคกำลังจะพูดขอดูโฆษณา <laughs> โอเคมาดูพอดีโอเค ตัดเสียงซะด้วยโอเค ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ อีกแล้วเอาเกตเรือโอ้เอาเกตเรือเอาผมขอดูกล่องนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ตัดไปตอนที่ผมดูกล่องทั้งสี่นี้หมดนะไปเจอกัน โอ้ยกว่าจะดูเสร็จนานนับชาติโอเคเสร็จละได้มาหมื่นกว่าๆตอนนี้ เรามาทำการอัพมวล อัพ เบ็ดตกปลาโอเคหมดละ ไปต่อไม่ได้เรือมันไม่แข็งแรงพอเรืออะไรทักอย่างก็ไม่รู้ซื้อเรือใหม่แล้วแท้ๆไปได้แค่นี้สวย ตัวใหญ่ เออ อุ้ยอุ้ยโอ้โหตัวใหญ่มาก เฮ้ย ใช้เหยื่อเลย ขอแบบใหญ่ๆ <laughs> ขอตัวใหญ่ๆ สแกน ตึง
Rain outlines your fate.
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ้าเฮ้ย ปลาอะไรไม่รู้ ปลาเกาะ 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 ฮะ <laughs> ปลาเกาะ โอเค มันชื่อปลาเกาะนะ ทำไม มันชื่อไลเนอร์ใช่ไหมเนี่ย มันคือ คือไลเนอร์ใช่ไหม แกเป็นไททันเกาะสินะ ที่แฝงตัวมา ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ว่าแกคือทูน่า <laughs> ไม่เกี่ยว เกล็ดปลาสีเงือกสีฟ้า นี่ชื่อปลาเหรอนะ เกล็ดปลาสีฟ้า ชื่อปลา ชื่อปลาเกล็ดปลาสีฟ้า ฮะ อย่างวะ <laughs> ไม่รู้ โอ้โห ตัวเล็กกินปลาโทโคโค่ <laughs> ตัวใหญ่สิจ้าลูก <laughs> ตัวใหญ่ ขอตัวใหญ่ เสียเหยื่อไปเลย เออ เอาเงามาเป็นเหยื่อเนี่ยละมา <laughs> ขอโทษพันกิน แต่โฆษณาเฉย อยู่ๆโฆษณาก็มา อะไรอ่ะ หากจำเต็มคนไม่โอ้ มันเต็ม อ๋อ มันมีบอกกันว่าเต็มเท่าไหร่นะ โอเค โยนต่อขอตัวใหญ่ๆ ตึง ตึง เฮ้ย โอ้โห มันกิน ฉันเกลียดแกปลาแตงโม ปลาพี่เต้นี่หว่า ปลาพี่เต้เต้เอเซนไฟเออร์ โอ้โห ปลาเล็กเต็มเลย เออ สวย เหมือนรู้งาน เหมือนรู้งาน ใช้เหยื่อเลยมา อ้าวโธ่ เราตอนนี้คือยังไม่หาเงินแป๊บนึง หาปลาใหญ่ๆกัน ขอแบบใหญ่ๆ ขอแบบใหญ่ๆ ใหญ่ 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 ใหญ่ไม่เอา <laughs> ขอตัวใหญ่ๆอ่ะ ไม่ได้หรอ ขอไม่ได้หรอ ขอแค่นี้ไม่ได้หรอ ไป วิกล่องมันสปอนอีกแล้วอะ เฮ้ย ไม่ โอ้โห เอามาขนาดนี้ยังมาดักหน้าอีก <laughs> โอเค ถอยเก็บกล่องก่อน มันเห็นกล่องสปอน โอเค มีไหม ไม่มีละ ตรงนี้น่าจะมีปลาตัวใหญ่อยู่ หรือเปล่า จิตสัมผัส จิตสัมผัส สัมผัสได้ ผมสัมผัสได้ถึงปลาใหญ่ โอ้โห ถูก เฮ้ย ด้านล่างมันมีใหญ่กว่านี้อีก เห็นไหม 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 อุ้ย ปลาพี่ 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 โอเค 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 ไป เหมือนเห็นปลาตัวใหญ่กว่านี้อีก โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยอะ <laughs> เฮ้ย เกือบ เกือบ เกือบมาดักตรงเหตุ มา มาดักตรงนี้เลยเหรอ ใจเย็นนะ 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 รู้ว่าอาหารมันอันโอชะ โอ้โห ลงมาไม่ถึง อันนี้คืออะไรอ่ะ อันหนึ่ง เอ้ย งง เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว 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 อืม ยังไม่ใช้ อันนี้ขอ โอเค สุดนี่ โยน มันคืออะไร ดีมากที่กิน โอเค เอาขึ้นไปก่อน ใช้เหยื่อ และขอยาวๆ ไป เลย โอเค ตัวไหนกินก็ได้ตอนเนี้ย คืออยากรู้ตรงนี้คืออะไร มันมี ฮะ เอาทำอะไรอ่ะ แล้วมันมีไว้ทำอะไร ทะลึง อีกนิดทะลึ่งแล้วนะ <laughs> อีกนิดจะชื่อปลาชื่อทะลึ่งแล้วเนี่ย โอเค ขอตัวใหญ่ๆ ไม่ใช่นิโม <laughs> ได้แต่ตัวเล็กๆอ่ะ ใช้เหยื่อ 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 เอาแบบไปที่ไกลๆไง น่าจะไม่มีอะไรบ้างตรงนั้นอ่ะ ไปที่ไกลๆ ประมาณตรงนี้ น่าจะได้ละ ทะเลโล่งต้องมีตัวใหญ่ๆแน่นอน อุ้ย อู้หู ตามมาซะด้วย กินเปล่า ตัวใหญ่ไม่กินอ่ะ ตัวใหญ่มันไม่มอง มันไม่เหลียวมองเลยอ่ะ <sighs> อ้าว เนี่ยตัวใหญ่ โอ้โห ใหญ่มากเลย เต็มไปหมดเลย สแกนหน่อยสิ สิบเจ็ด อันนั้นไม่รู้ อันนี้ต้องเวลสิบเจ็ด อ๋อ เอ้ย เข้าใจแล้ว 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 เรดาร์มีไว้บอกเลเวล โอเค ผมเข้าใจแล้ว แต่ก็นะ ตอนนี้กี่นาทีละ สิบสี่นาที เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่า รู้สึกพอใจครับ <laughs> ในการเล่น <laughs> คลิปแทบไม่มีอะไรเลยเนี่ย เออ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าใครเข้ามาดู จนถึงตรงนี้นะ จนถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครดูถึงตรงนี้หรอก แต่ผมพูดไว้ว่าถ้ามีใครดูถึงตรงนี้ ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ว่าคือคุณอาจจะเป็นคนแรกที่ดูคลิปผมจบ ก็ต้องขอบคุณจริงๆครับผม สำหรับการดูคลิปนี้จบ เพราะผมทำคลิป อ่า น่าจะเชื่อว่าไม่มีใครดูจบ เพราะว่าคลิปแรกๆของผมก็เป็นคลิปที่นานมากๆเนาะ สามสิบสอง นาที ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ไม่มีคนดูเนาะ ตอนนี้ลดมาแล้วก็ ถ้าคนดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณจริงๆครับ แบบขอบคุณจากใจจริงๆนะ แบบผมแบบขอบคุณอยากจะกราบเลยว่าแบบขอบคุณจริงครับที่ดูของผมนะครับผม ก็ผมจะพยายามทำคลิปดีๆขึ้นเรื่อยๆ จะพยายาม entertain ให้มันมากกว่านี้ จะพยายามพูด จะพยายามอะไรให้มันมากกว่านี้นะครับ จะปรับตัว จะลงคลิปให้ไวกว่านี้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ไม่ช้าก็เร็ว ไว้เจอกันใหม่นะครับ ลูกเรือทั้งหลาย ผมไปแล้วนะ สู่แกนไลน์ เจอกัน